สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 68 นะครับ <coughs> วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสครับเนาะ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ วันนี้เป็นของบ่าวสารคามนะครับเนาะ มีเวลาลงให้ครับเนาะ สำหรับของรัฐบาลไทยครับเนาะ ถ้าใครยังไม่มีแนวทางรัฐบาลไทยก็มารับชมรับฟังได้นะครับ เผื่อมีตัวชอบนะครับเนาะ เผื่อโชคดีเหมือนงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเราโชคดีไป วันนี้จะโชคดีไหม ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกัน วันนี้ <coughs> ไม่ใช่วันนี้นะครับเนาะ งวดนี้น่าจะเป็นหวยสัญจรเป็นทางการนะครับเนาะ งวดที่แล้วไม่ใช่สัญจรนะครับเนาะ วันนี้ฝ่าสัญจรนะครับเนาะ วันนี้น่าจะอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิด เมื่อกี้ทักมาอยู่นะครับเนาะ ก็ฝ่าสัญจรไปด้วยกันครับเนาะ สัญจรขอให้เป็นแค่ทางผ่านนะครับเนาะ ขอรัฐบาลไทยนะครับ ให้โชคดีครับเนาะ โชคดีมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะ ต้อนรับปีใหม่ เที่ยวนี้ตรงออก วันนี้ เที่ยวนี้ก็หวยออกตรงกับวันจันทร์นะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม วันจันทร์นะครับเนาะ ออกไล่กันมาเลย ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์นะครับเนาะ ไล่มาเป็นลูกระนาดนะครับเนาะ ก็งวดนี้ถ้าใครยังไม่ถูกหวยรวยเงินก็งวดที่แล้วนะเนาะ พูดผิด งวดที่แล้วใครยังไม่ถูกหวยรวยเงิน หรือว่าทั้งปียังไม่ถูก งวดนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับเนาะ บางคนก็ชอบเสี่ยงโชค แต่ไม่ค่อยมีโชคครับเนาะ สวนทางกัน ก็งวดนี้ก็ถูกซื้อกับใครก็แล้วแต่นะครับเนาะ จะใครซื้อจากใคร จากอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่ ขอให้ถูกหวยรวยเงินเป็นพอนะครับเนาะ ได้ตังค์เป็นพอ <coughs> ก็ถ้าชอบก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ สำหรับงวดวันที่ 1 ธันวาคม ปี 68 คัดได้แล้วครับเนาะ คัดได้แล้ว ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิม ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์กับพี่สาวมาให้อาหารปลานะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้านะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ รอบสวนบางกระเจ้า ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเช่นเคย ปลาเยอะมากครับเนาะ ปลาเยอะมาก ก็เซ่นปลานะครับเนาะ เซ่นปลา ให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญชนิดหนึ่งครับเนาะ นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ ทำบุญก็มีหลายรูปแบบ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่สะดวกนะครับเนาะ การให้อาหารปลาก็ให้เขาอิ่มท้องก็ชีวิตเขายืนยาวขึ้นก็เป็นการทำบุญนิดๆหน่อยๆครับเนาะ เพื่อให้ก็สบายใจไปนะครับเนาะ สำหรับให้อาหารปลาน้องนนท์ชอบมากครับเนาะ ไปไหนมาไหนไม่พลาดครับเนาะ ไปฟาร์มจระเข้ไปไหนก็แล้วแต่ชอบมากเลย ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วของบ่าวสารคามก่อนนะครับเนาะ งวดที่แล้ว บ่าวสารคามบนล่างเด่น 7 รอง 3 นะครับเนาะ 7 กับ 3 กอดคอกันมาเลยครับเนาะ กอดคอกันมาเลย ก็โชคดีด้วยครับเนาะ บ่าวสารคามก็กอดคอกันไว้ บ่าวสารคามเด่น 7 รอง 3 เสียดายเน้นผิดตัวครับเนาะ เน้น 7 ก็จริง แต่เป็น 07 17 นะครับเนาะ จับคู่ให้ 07 17 47 นะครับ ถ้ามี 7 ครับเนาะ ถ้ามี 3 ก็ 03 73 34 นะครับเนาะ 73 34 ก็เข้าที่ 73 37 ครับเนาะ โชคดีไป งวดก่อน งวดที่ผ่านมาเราไม่เข้าครับเนาะ เราเกตเรา งวดสูตรที่บ่าวสามลงให้เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ ถ้าใครฟังอยู่น่าจะพอเข้าใจครับเนาะ เป็นสูตรใหม่นะครับ ไม่ใช่สูตรเก่า สูตรใหม่ทำไว้ 8 งวดเข้าติดต่อกันครับเนาะ งวด 9 ทำเสร็จก็พักไว้ ทำเดินหน้าไว้ เพราะถอยหลังมันเข้าอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าเซียนไหนอาจารย์ไหน ก็ทำงวดที่ 9 ทำแล้วพักใส่ลิ้นชักไว้ ออกทั้งบนทั้งล่างครับเนาะ งวดที่ออก 87 กับ 98 ครับเนาะ ไม่ได้นำเสนอครับเนาะ ทำเก็บไว้ในลิ้นชักเข้านะครับเนาะ ก็เลยมาเดินหน้างวดที่ 2 คืองวดที่ผ่านมาที่นำเสนอไปได้ให้ 73 ครับเนาะ จริงๆ สูตรนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ได้ทั้ง 54 45 นะครับ แต่บ่าวสามคัดตัวชนมาไม่ถูก คัดมาได้แค่ล่างครับเนาะ ถ้าใครฟังอยู่ก็อธิบายให้ฟังครับเนาะ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร อธิบายให้ฟังเฉยๆ นะครับเนาะ วันนี้ก็คัดได้แล้วก็ชนกันมาที่เหมือนเดิม ชนแบบเดิมนะครับเนาะ คัดเอาตัวชนเท่านั้นครับเนาะ หวังว่าตัวชนให้เข้าครับเนาะ หวังว่าให้ชนตัวเข้าตัวชนนะครับ หวังว่านะครับเนาะ เพราะงวดที่ทำเก็บไว้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่นำเสนอเมื่อกี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ตัวบนมันไม่ชนนะครับเนาะ ชนแต่ตัวล่างคือ 37 ครับเนาะ ตัว 54 45 ไม่ชนก็เลยไม่ได้เอามา วันนี้ขอให้ชนทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ขอให้มีโชคนะครับ วันนี้ครับเนาะ สรุปจดๆ ไว้นะครับ บนล่างเด่น 2 รอง 0 ครับเนาะ เด่น 2 รอง 0 ถือติด 2 ตัวนี้ไว้นะครับเนาะ ถ้าไม่ได้ผิดพลาดมีลุ้นแน่นอนครับเนาะ ยิ่ง 2 นี่สุดยอด สุดยอดเลยครับเนาะ ส่วนตัวชอบมากครับเนาะ ส่วนตัวชอบมาก เด่น2รอง0จับคู่ก็25 29 28 02 05 09นะครับทวนครั้งนะครับ บนล่างเด่น2รอง0นะครับจับคู่2 25 29 28 02 05แล้วก็09นะครับ5คู่นี้ชนกันครับเนาะ5คู่6คู่นี้ชนกันครับ งวดที่แล้วก็ชนกัน ขัดมาถูกวันนี้คอยออกตัวชนเหมือนเดิมนะครับเนาะ คอยออกตัวชนเหมือนเดิมจะได้มีตังค์พาสัญจรไปด้วยกันครับเนาะ6คู่นะครับ6คู่นี้ให้เน้นไปที่25 29 05นะครับ29 25 05แล้วใครจะชอบตัวเลขเด่น20ก็จัดได้เลยครับเนาะจัดได้เลย งวดที่แล้วเด่น7รอง3ก็กดคอกันมาวันนี้เด่น2รอง0นะครับจะกดคอกันมาไหมลุ้นตัวนี้กันครับเนาะ บ่าวทำซื้อหมดนะครับซื้อหมด ซื้อทุกตัวครับเนาะ บ่าวสามไม่ซื้อหวยคนอื่นครับเนาะซื้อตัวของตัวเองที่เคยพูดประจำครับเนาะเพราะงบน้อยนะครับเนาะงบน้อยซื้อตัวเองก็หมดพอสมควรแล้ว6คู่นี้นะครับเนาะ เน้นไปที่25 29 05ครับเนาะชอบที่สุด ติด2กับ0ไว้นะครับเนาะถ้ามีอะไรผิดพลาดมีลุ้นแน่นอน แล้วก็ตัวแปรคือมี8ติดมาก็28ครับเนาะติดโผล่มา ประมาณนี้ครับเนาะแต่ถ้า6คู่นี้ไม่ทำงานนะครับ กันไว้ที่2คู่คือ72 7 42ครับเนาะ72 42แต่ถ้ามันผิดพลาด ไม่น่ามาถึงครับเนาะไม่น่ามาถึงตรงนี้แน่นอนถ้าไม่ผิดพลาด มาไม่ถึงเพราะ2คู่นี้ไม่ชนนะครับไอ้6คู่ที่กล่าวมาชนนะครับเนาะ ชน25 29 28 02 05 09เป็นตัวชนครับเนาะตัวนี้ตัว ทำเงินครับเนาะ ถ้าเป็นอย่างที่ผ่านมา อย่างงวดก่อนๆที่ผ่านมาครับเนาะเป็นตัวชนเป็นตัวทำเงินได้เลยทุ่มได้เลยนะครับเนาะ ถ้าไม่ผิดพลาดถ้าชนมาเหมือนเดิมงวดนี้ก็มีลุ้นมีเฮอีกแน่นอนนะครับฝ่าจันจรได้แน่นอนนะครับเนาะ ต่อกันก็72 42อย่างที่บอกครับเนาะถ้ามันผิดพลาดมาไม่ถึงครับเนาะมาไม่ถึง ถ้าจะมาก็ ถ้าหลุดจาก6คู่นี้ก็2คู่นี้แน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับเนาะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้งวดที่แล้วบ่าวทำก็ได้พอสมควรครับเนาะได้พอสมควร วันนี้ขอให้มาตามนัดอีกเหมือนเดิมนะครับ ชนแล้วต้องมานะครับเนาะไม่มาไม่ได้นะครับเนาะชนแล้วต้องมาทางอย่างเดียวนะครับเนาะ ไม่มา ชนแล้วต้องมาอย่างเดียวไม่มาไม่ได้ไม่มาเป็นเรื่องนะครับเนาะ ขอให้มาทั้งบนและล่างครับงวดนี้จับถูก เพราะว่า2งวดย้อนหลังไป อย่างงวดที่ล่าสุดเมื่อกี้ชน 5445 เนาะ ไม่ใช่ชนนะ พูดถูกพูดผิดครับเนาะ ไม่ชนนะครับเนาะ ไม่ชน 45 นะครับ งวดที่แล้วชนแต่ 37 เหมือนกันได้บนได้ล่างเหมือนงวดที่ออก 61 กับ 69 96 ครับเนาะ วันนี้ก็ทุกคนถูกหวยรวยเงินครับเนาะ ถูกหวยรวยเงิน ใครยังไม่เคยถูกหวยก็ปลดล็อกให้ได้นะครับ ปลดล็อกให้ได้ ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ